สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เดี๋ยวแอลพาทุกคนนะคะมาที่ ตลาดน้ำตลาดน้ำหนึ่ง ซึ่งอันเนี้ยเป็นเป็นความบังเอิญบังเอิญ วันนั้นเราจะมาธุระแถวนี้ค่ะ เปิด จี พี เอส นางก็พาขับเข้ามา คือ จี พี เอส โทรศัพท์แอลเป็นไรไม่รู้ เวลาเปิดทีไรนะ พามาสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ทุกครั้ง และที่นี่ค่ะ คือตลาดน้ำวัดตะเคียน แค่ชื่อก็ดูแบบศักดิ์สิทธิ์แล้วนะ เดินเข้าไปอ่ะ ตลาดน้ำที่นี่คือเจ๋งมากทุกคน แอลว่ามันดูคลาสสิก มันมีอะไรที่แอลรู้สึกประทับใจ เดี๋ยวแอลจะพาทุกคนมาดูค่ะ ทุกคนตอนนี้พาเข้ามาข้างในแล้วนะคะ เดี๋ยวแอลจะพาทุกคนค่ะไป ไปร้านกุ้ยช่ายที่แอลชอบมากที่แอลเกริ่นไปเมื่อตอนแรกแอลบอกเลยว่าร้านเนี้ยทอดได้กรอบโดนใจและที่สำคัญน้ำจิ้มคือมันแบบ เด็ดค่ะ ตอนนี้คนเยอะมากค่ะ ร้านนี้แหละที่แอลบอกนะคะ ขนมกุ้ยช่ายบ้านปุ๊กนะคะ อันนี้คือมันดีมากแล้วน้ำจิ้มอร่อยแบบที่ป้ายเขาบอกจริงๆ เพราะว่าแอลกินแล้ว ดีมาก เดี๋ยวจะมาชิมให้ทุกคนดูค่ะ อันนี้น้ำจิ้มเขาดีจริง มันร้อนน่ะ มันยังร้อนอยู่เลยอ่ะ มันจะลวกปากน้องแอลไหมอ่ะ คือน้ำจิ้มมันดีมาก แอลขอเอาอันข้างล่างได้ปะ เอาขอเอาอันข้างล่าง เอาอันข้างล่าง อ่า ว้าว น้ำจิ้มแบบสุดนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราซื้อหลายอย่าง เราก็เลยบอกขออันนี้เขาก่อนนะคะ นี่ชุ่มๆค่ะผม มันกรอบมาก โอ้ my god ดีไหม คือน้ำจิ้มเขาว่าปกติอะ น้ำจิ้มกุ้ยช่ายมันจะแบบเปรี้ยวๆหน่อยใช่ปะแล้วก็มีความแบบ หวานๆนิดนึงคืออันนี้มันไม่หวานมากแล้วมันมีความเผ็ดแบบลงตัวมากเปรี้ยวไม่เปรี้ยวโดดคือมันเป็นความกลมกล่อมแบบเป็นความนัว เออตอนแรกอะ เหมือนทีมงานจะถามเขาเหมือนกันว่า มีน้ำจิ้มขายไหม เดี๋ยวค่อยลองไปถามตอนกลับก็ได้เนาะแต่ว่าตอนนี้เดี๋ยวพาไปดูอย่างอื่นอีกนะคะจริงๆครั้งที่แล้วมาเห็นข้าวหลามแล้วแต่ยังไม่ได้ซื้อเดี๋ยววันนี้ คิดว่าน่าจะลองซื้อกลับบ้านดูเดี๋ยวจะพาทุกคนไปดูความยิ่งใหญ่ของข้าวหลามที่นี่ว่าเป็นยังไงค่ะมาครับ เพิ่งเคยเห็นครั้งแรกว่าเขาแบบเผากันแบบนี้เผาสดๆเลยนะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณครับอืมนะครับชอบความที่น้องเขาบอกว่า ห้าบอกร้อยห้าบอกร้อยตอนแรกเขาเลยว่าบอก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 อ๋อห้าบอกห้ากระบอกร้อย เลยเอามาสองเลยเอามาสิบบอก ทุกคนตอนนี้เข้ามาในรถก่อนนะคะเพราะว่าวันนี้วันนี้ที่วัดเขามีแบบมีเสียงการใช้เสียงนะคะเสียงมันก็เลยดังนิดนึงนะคะน้องแอลก็เลยเอาเข้ามาในรถทุกคนจะเห็นจากภาพ insert ของทีมงานอันนั้นเป็นแค่ส่วนหนึ่งนะคะของตลาดน้ำที่นี่เอาพูดเลยว่ามันเยอะมากๆแล้วก็ที่เราซื้อมาวันนี้กุ้ยช่ายหมดไปแล้วเมื่อกี้ซื้อขนมครกทุกคนมันดีมากอันนี้ชอบมากเลยนะตอนนี้เหลือแค่นี้ละนะคะอันนี้มันมีความแบบ เดี๋ยวชิมให้ดูเมื่อกี้อันกุ้ยช่ายชิมไปแล้วนะพูดถึงกุ้ยช่ายเมื่อกี้ค่ะเขาขายนะน้ำจิ้มอ่ะขวดละยี่สิบห้าบาท แล้วก็ไหนๆก็พูดนะซื้อกลับมาด้วย ทีมงานจะซื้อกลับไปทอดเองส่วนน้องแอลซื้อกลับไปให้มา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 กินแบบนี้นะคะ อ่าแล้วคือทุกอย่างดีมาก ต่อที่นมโคกอันเนี้ยกรอบนอกนุ่มในของแท้ดูสีดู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 โอ้ my god คือแบบ มันสุดปังตรงที่ มันไม่หวานมากทุกคนมีความเข้มข้นมากๆคิดดูแล้วก็เหลือแค่นี้นะคะ ต่อไป อันนี้คงต้องเอากลับบ้านปกติอ่ะ บะมาชอบมาก นี่ไงที่แอลบอกเขาเขาแถมให้เราเพราะว่าหนึ่งสองสามสี่ห้าห้องอีกถุงนึงไม่กี่อันนะ ก็เมื่อกี้เขาบอกว่าห้าบอกร้อยอ่ะ ไม่ได้ดูอีกอันนึงเขาแอบแถมให้เปล่าไม่รู้ เขาแอบแถมให้ไหมอยากนับอะ
A few minutes later.
แม่ แม่ที่ถือขวานเมื่อกี้แม่แถม แม่แถมให้โดยที่เราไม่ได้ดู แม่ แล้วเราก็ลืมบอกช่องแม่เลยนะคะ แต่ไม่เป็นไรยังไงขอบคุณแม่ผ่านสื่อนะคะ ร้านนี้ค่ะ คือทุกคนจะเห็นว่า กระบอกไม้ไผ่เอาเพิ่งเคยเห็นว่าเขาแบบเผาแบบเนี้ย คือปกติเห็นมันมาแบบนี้แล้วไงแล้วคือแม่ใช้ขวานได้แบบ แม่นยำมาก อันนี้คือมันหอมมากเลยนะ อันนี้เดี๋ยวคงต้องกลับบ้านนะคะ เราไปไปแงะอีกทีหนึงอะเพราะว่าแบบนึกมา เออนะคะแต่มันเท่มากแล้วแบบ ดูไม้ โอ้ my god เขาเผาจริงอะไรจริง เมื่อกี้เมื่อกี้เขาชวนทีมงานอ่ะ เขาชวนทีมงานเข้าไปตรงเตาด้วยนะ ทีมงานบอกไม่เป็นไร เกือบไม่ได้กลับบ้านแล้วเกือบได้ยืนเผาขายกับเขาไปด้วยตรงนั้นนะคะ
เดี๋ยวเขาจะเตรียมเผาเรา
เขาไม่ได้เผาเรา แล้วก็ที่ทุกคนเห็นเยอะแยะเต็มไปหมด เมื่อตะกี้ปกติแล้วนะคะ ปกติแล้วใช่ไหมมันจะมีที่เนี่ยทุกคนที่ทีมงาน insert ภาพคือมันก็ตื่นตาตื่นใจเอาอีกแล้ว ปกติที่เราเห็นนะมันจะเป็นแบบห่อแบบแบบไม่เคยเห็นเขาทอดสดและราดสดอะนึกไหมนี่คือวางเรียงรายมากปกติมันเยอะกว่านี้ ปกติคือแบบ กองพะเนินจ้าอันนี้อาจจะแบบเริ่มแบบหมดแล้วต้องแบบว่าทอดใหม่นะคะ ทุกเม็ดคือกรอบ confirm จากมามีน้องแอลแล้วเพราะครั้งที่แล้วมามาบอกกรอบทุกเม็ดจ้ะครั้งที่แล้วเอาซื้อแบบหวานน้อยไปแบบหวานน้อยจะเป็นแบบนี้ค่ะ มันก็ไม่ได้น้อยมากนะทุกคนมันเยอะอยู่ แต่ประเด็นคือหวานเยอะมันเยอะมากไง
ไหนชื่อชื่อร้านชื่ออะไร
เออชื่อร้าน ข้าวแต่นน้ำแตงโม
ชื่อร้านแม่เล็ก
แม่เล็กเหรอ ไหน แม่เล็กเหรออุ้ย
ดูดูแม่เดี๋ยวดูดูดู
อ๋อข้าวแต่นน้ำแตงโมบายแม่เล็กกรอบหอมอร่อยอันนี้จริง เพราะว่า มันไม่เหม็นหืนไม่อะไรเลยคือเขาทำสดจริงๆแล้วอันนี้เป็นข้าวแต่นน้ำแตงโมหายากนะทุกคนไอ้น้ำแตงโมก็คือที่เขาเอามาราดอันนี้คือคือหวานหวานหวานมากนะคะ หวานมาก จะขอชิมให้ทุกคนดูความกรอบเลยพูด ดีอ่ะพูดแล้วน้ำลายสออ่ะ
จะกินโชว์ปิดคลิปเลย
กินโชว์ปิดแล้วให้ดูความกรอบของแม่เล็กหน่อย โอ้แล้วเมื่อกี้ก็สุริยะชอบกินมากลูกเอ้ยไม่ใช่ทุกคน สอนเด็กจนเรียกทุกคนว่าลูกไปหมดแล้วตอนนี้นะคะชอบกินไอ้นี้มากเลยโอเลี้ยงแต่ไม่ได้เอายกล้อมาพอยกล้อใส่นมโอเลี้ยงไม่ได้กินนานมากเมื่อกี้ร้านอะไรนะร้านแม่ต้อยกาแฟโบราณอ่ะใครมาก็ลองดูแล้วกันร้านที่แอลแนะนำไปนะคะเดี๋ยวเราจะมาทิ้ง ปิดคลิปด้วยอันที่มันแบบหนักหนักเน้นเน้นพูดนะคะเนี่ย อือหือ หือ อือหือ ครั้งที่แล้วอ่ะเราก็เอาหวานน้อยไป กะว่าจะกินแบบหวานน้อย แต่น้ำราดน้ำแตงโมอันเนี้ยคือมันดีมากเลยต้องกลับมาซื้อแบบหวานเยอะ อืมแล้วก็คือเคี้ยวไม่เลิก จะปิดคลิปไม่ได้ปิดทุกคนร้านที่เอาพามาเนี้ยเป็นร้านที่เอาแบบว่ารู้สึกแบบมันดีมันจึ้งแล้วรสชาติคือดีมากแล้วพี่ๆเขาน่ารักมากทุกคนฉะนั้นใครที่มาที่นี่นะคะตลาดน้ำวัดตะเคียนนะคะก็อย่าลืม เข้ามาร้านที่แอลบอกหรือใครเคยมาแล้วมีร้านไหนแนะนำบ้างคอมเมนต์มาข้างล่างเลยเผื่อว่าเพื่อนๆเขายังไม่เคยมาเขาจะได้มาลองแต่บอกเลยว่ามาวันเดียวไม่หมดอะท้องแตกอะมันเยอะมากจริงๆแล้วแต่ละอย่างคือแบบ สามถุงร้อยอย่างเงี้ยเพราะมันใหญ่มากมันเยอะมากวันนี้ได้ของกลับบ้านเต็มเลยเอาเป็นว่าใครนะคะที่มีสถานที่ไหนนะคะหรือว่ามีร้านไหนนะคะอยากจะแนะนำอย่าลืมคอมเมนต์มานะคะใต้คลิปด้วยแล้วมากับแอลคลิปหน้าแอลจะพาไปไหนเดี๋ยวรอติดตามวันนี้ไปก่อนบ๊ายบาย